สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง นมหมีโอริโอ้เย็นค่ะ มีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีนมตราหมีค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด โอริโอค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่นมตราหมีนะคะ ใช้นมตราหมีหนึ่งกระป๋องค่ะ ต่อไปใส่นมข้นหวานนะคะ สิบหก ออนซ์ใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ สิบหก ออนซ์นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปใส่โอริโอนะคะ โอริโอใช้แก้วละหนึ่งซองเลยค่ะ ซองหนึ่งก็จะมีสามชิ้นค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโอริโอส่วนที่เหลือนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมหมีโอริโอ้เย็นของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ